สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนโหลดเกมเกมไหนว่า เกม GTA เกมนี้นะครับ ไปดาวน์โหลดกัน ก็เข้ามาที่ Play Store เหมือนเดิม Play Store รับรองได้นี่ ให้ กดคำว่า G T นะคะ ก็ A นะ ให้กดคำว่าไว้ว่า รูปตึกอันนี้ค่ะ สีเหลืองนะคะ เล่นได้จริงนะคะเนี่ยมีเพื่อนด้วย เคค่ะพอดาวน์โหลดเสร็จแล้วค่ะ ก็เข้าเกมเลยนะคะ จะมาสอนเล่นด้วยนะคะ สอนเล่นนะคะ ไม่ใช่สอนปลอมเนาะ ต้องให้กดไปที่ปุ่มนี้ แล้วกดตรงนี้ เป็นไงมันก็จะเข้ามาเลยด้านหน้าในเลยนะครับ โอเคแล้วเราก็สามารถเล่นได้ตามปกติ เล่นได้ตามปกติของเราเลย เป็นไงเล่นได้ตามปกติของเราเลยไหมล่ะ แอกหน่อย ดูอะไรนะครับท่านผู้ชม ไม่ ส่วนคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะบ๊ายบายจุ๊บๆ